안녕하세요. 일 끝났어요. 밥 먹고 끝났어. 운동 끝났어요. 빨리 run run. 손님 또 한 번 와요. And then 살론 가요. Wash hair. <laughs> 아이스크림 먹어요. ว้าว วิว 1 million <laughs> ไอศกรีมแท่งละ 20-30 บาท แต่วิว 100 ล้าน โอ้โห ดูเขาซูมวิว วิว ทำงานเพิ่งเสร็จ กินข้าวยังไม่เสร็จดี วิ่งไปทำงานอีก ไปสระผมมา ตอนนี้กำลังนั่งกินไอติม ชิลๆ เขาเรียกว่าเรียกพลังงานชีวิต
항상 이야기 그거 얘기 받는 거지.
อร่อย 엄청 맛있어. อร่อย อย่าลืม เป็นตัวของตัวเอง ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำ กล้าที่จะทำ คนที่มาพูดในสิ่งลบๆ เราฟังแล้วเรารู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นเขาเรียกว่าสิ่งลบ ให้มันเข้าหู หูขวาทะลุหูซ้าย เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไป เพราะอะไร ไม่ได้มามีพลังบวกกับชีวิตเรา เราไม่จำเป็นต้องฟัง โอเค มีความสุขกับสิ่งที่ทำ แล้วเงินจะเข้า สิ่งดีๆจะเข้ามาในตัวคุณ 안녕.